ตำนานความเชื่อเรื่องพญานาคมีความเก่าแก่ สืบค้นได้ว่ามีต้นกำเนิดมาจากอินเดียใต้ ด้วยเหตุจากภูมิประเทศทางอินเดียใต้เป็นป่าเป็นเขา จึงทำให้มีงูอยู่อย่างชุกชุม และด้วยเหตุที่งูนั้นมีลักษณะทางกายภาพคือมีพิษร้าย งูจึงเป็นสัตว์ที่มนุษย์ให้การนับถือว่ามีอำนาจ ชาวอินเดียใต้จึงนับถืองูเป็นสัตว์เทวชนิดหนึ่ง ในเทพนิยายและตำนานพื้นบ้าน บ้างก็ว่าเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ มีความเชื่อเรื่องพญานาคอยู่แพร่หลายในภูมิภาคต่างๆ ทั่วทั้งทวีปเอเชียโดยเรียกชื่อต่างๆกัน ต้นกำเนิดความเชื่อเรื่องพญานาคน่าจะอยู่ที่อินเดีย ด้วยมีนิยายหลายเรื่องเล่าถึงพญานาค โดยเฉพาะในมหากาพย์มหาภารตะ ซึ่งเป็นปรปักษ์ของพญาครุฑ ส่วนในตำนานของพุทธประวัติก็เล่าถึงพญานาคไว้หลายครั้งเช่นกัน ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยังมีตำนานเรื่องพญานาคอย่างแพร่หลาย ชาวบ้านในภูมิภาคนี้มักเชื่อกันว่า พญานาคอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขง หรือเมืองบาดาล และเชื่อกันว่าเคยมีคนพบรอยพญานาคขึ้นมาในวันออกพรรษา โดยจะมีลักษณะคล้ายรอยของงูขนาดใหญ่ และเมื่อไปเล่นน้ำในแม่น้ำโขงก็ควรยกมือไหว้เพื่อเป็นการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามตำนานพญานาคมีอยู่ก่อนสมัยพระพุทธเจ้าแล้ว ดังเช่น หลังจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมพิเศษแล้ว ได้เสด็จไปยังเมืองต่างๆ เพื่อแสดงธรรมเทศนา มีครั้งหนึ่ง ได้เสด็จออกจากร่มไม้อทุปปาลนิโครส ไปยังร่มไม้ชื่อมุจลิน ทรงนั่งเสวยวิมุตติสุขอยู่7 วัน คราวเดียวกันนั้นมีฝนตกพรำๆ ประกอบไปด้วยลมหนาวตลอดทั้ง7 วัน ได้มีพญานาคชื่อมุจลิน เข้ามาวงด้วยขด7 รอบ พร้อมกับแผ่พังพาน ปกป้องพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อจะป้องกันฝนตกและลมไม่ให้ถูกพระวรกาย หลังจากฝนหายแล้วก็คลายขดออก และทำการแปลงกายจากพญานาคมาเป็นมานพ คือมาเป็นหนุ่มน้อย ยืนเฝ้าอยู่ที่เบื้องพระพักตร์ด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้า ความเชื่อดังกล่าวทำให้ชาวพุทธสร้างพระพุทธรูปปางนาคปรก แต่มักจะสร้างแบบพระนั่งบนตัวพญานาค ซึ่งดูเหมือนว่าเอาพญานาคเป็นบัลลังก์เพื่อให้เกิดความสง่างาม และทำให้คิดว่าพญานาคคือผู้คุ้มครองพระศาสดา ความเชื่อเรื่องพญานาค ตามความเชื่อในแต่ละภูมิภาคจะแตกต่างกันไป แต่พื้นฐานคือพญานาคนั้น มีลักษณะตัวเป็นงูใหญ่ มีหงอนสีทอง และตาสีแดง มีเกล็ดเหมือนปลา มีหลายหลากสีแตกต่างกันไปตามบารมี บ้างก็มีสีเขียว สีดำ หรือมีเจ็ดสี และที่สำคัญคือ นาคตระกูลธรรมดาจะมีเศียรเดียว แต่ตระกูลที่สูงขึ้นไปนั้น จะมี3เศียร 5เศียร 7เศียร และ9เศียร นาคจำพวกนี้สืบเชื้อสายมาจากพญานาคอนันตนาคราช ผู้เป็นบัลลังก์ของพระวิษณุนารายณ์ปรมนาถ ณ เกษียรสมุทร อนันตนาคราชนั้นเล่ากันว่ามีกายใหญ่โตมหึมา มีความยาวไม่มีที่สิ้นสุด มีศีรษะถึงพันศีรษะ พญานาคนั้นมีทั้งเกิดในน้ำและบนบก เกิดจากครรภ์และเกิดจากไข่ มีอิทธิฤทธิ์สามารถบันดาลให้เกิดคุณและโทษได้ นาคนั้นมักจะแปลงร่างเป็นมนุษย์ที่มีรูปร่างสวยงาม เรื่องเล่าพญานาคเมืองโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ลักษณะของอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ด้านหัวเมืองจะมีลำห้วยหลวง ไหลออกมาเรียกว่าปากห้วยหลวง ตรงข้ามกับอำเภอโพนพิสัยคือบ้านโดน ที่ขึ้นกับเมืองปากงึม ทุกวันนี้มีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับเมืองบาดาล ที่เชื่อว่าอยู่ใต้อำเภอโพนพิสัยว่า ในหน้าแล้งจะมีหาดทรายขึ้นกลางแม่น้ำโขง แต่บริเวณอำเภอโพนพิสัย หาดทรายนี้จะขึ้นอยู่ฝั่งลาว บริเวณบ้านโดน วันหนึ่งในหน้าแล้งตอนเที่ยงวัน ได้มีหญิงสาวชาวบ้านโดนคนหนึ่ง ได้ลงมาตักน้ำเพื่อไปดื่ม โดยมีหาบที่มีกระป๋องน้ำลงมาที่หาดทราย เพราะบริเวณนั้นมีน้ำออกบ่อหรือน้ำริน เมื่อลงมาแล้วได้หายตัวไป ชาวบ้านลงมาเห็นพบแต่กระป๋องน้ำ พ่อแม่ต่างพากันตามหาแต่ก็ไม่พบ จนครบ7 วันเมื่อไม่เห็นลูกสาว จึงคิดว่าลูกสาวคงได้จมน้ำตายไปแล้ว จึงได้พร้อมกับญาติพี่น้องและชาวบ้าน จัดทำบุญอุทิศให้ในตอนกลางคืนก็มีหมอลำสมโภชจนเวลาต่อมาประมาณเที่ยงคืน ลูกสาวที่เข้าใจว่าได้จมน้ำตายไปแล้วนั้น ก็ปรากฏตัวขึ้นที่บ้าน ขณะที่ชาวบ้านกำลังฟังหมอลำกันอยู่ทำให้ญาติพี่น้องแตกตื่นกันเป็นอย่างมาก บางคนก็วิ่งหนี เพราะคิดว่าเจอผีหลอกเข้า สุดท้ายลูกสาวจึงได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง หลังจากที่ตั้งสติได้ และแล้วญาติพี่น้องก็เข้ามาร่วมวงกันนั่งฟัง หญิงสาวเล่าให้ทุกคนฟังว่า วันนั้นอากาศร้อนมาก น้ำดื่มในโอ่งหมด เมื่อจะลงไปตักน้ำ และเมื่อวางกระป๋องน้ำลง ปรากฏว่าเห็นมีหมู เหมือนกับว่ามันได้ยกเท้าหน้าเพื่อเรียกให้เข้าไปหา ตนจึงได้เดินเข้าไปหา และหมูตัวนั้นก็บอกว่าให้หลับตา จะพาลงไปเมืองบาดาล พอหลับตาลงได้สักครู่ หมูตัวนั้นก็บอกให้ลืมตาขึ้น เมื่อลืมตาขึ้นก็ปรากฏว่า ตนได้มาอยู่ที่อีกเมืองเมืองหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะเหมือนกับเมืองมนุษย์ มีดินมีบ้านเรือนเรียงรายกันอยู่ แต่จะแปลกก็ตรงที่ ทุกคนจะนุ่งผ้าสีแดง และมีผ้าพันศีรษะเป็นสีแดงเหมือนกัน โดยด้านหน้าจะปล่อยให้ผ้าแดงห้อยลงมาเหมือนกับหัวงู เมื่อเดินตามชายคนนั้น ชายคนนั้นก็คือหมูที่แปลงร่างกายเป็นคน ก็มีชาวบ้านถามกันว่านำมนุษย์ลงมาทำไม สาเหตุที่เขาถามกันอย่างนั้น เพราะว่า กลิ่นตัวของมนุษย์ต่างกับกลิ่นตัวของชาวเมืองบาดาล ชายคนนั้นก็บอกว่าพามาเที่ยวดูเมือง จากนั้นชายคนนั้นก็พาเดินไปเรื่อยๆ เมื่อแหงนหน้ามองดูท้องฟ้ากลับปรากฏว่าเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ เหมือนสีขุ่นๆของน้ำ ชายคนนั้นได้บอกกับหญิงสาวว่า นี่เป็นเมืองบาดาล และเป็นเมืองหน้าด่าน ส่วนตัวเมืองหลวงนั้นยังอยู่อีกไกล และชาวเมืองจะมีงานสมโภชเมื่อถึงวันออกพรรษาของเมืองมนุษย์ ซึ่งถือว่าตลอด3 เดือนที่เข้าพรรษานั้น เหล่าชาวเมืองที่นี่ก็จะจำศีลปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า หลังจากที่เดินชมเมืองอยู่ไม่นาน ชายคนนั้นก็ได้นำตัวขึ้นมาส่ง โดยการเดินมาตามทางเดิม ก็เป็นการเดินมาเรื่อยๆ แต่ได้ขึ้นมายืนอยู่บริเวณหาดทรายเหมือนเดิม แล้วก็ได้ขึ้นมาหาพ่อแม่ จากการเล่าของลูกสาว พ่อแม่ญาติพี่น้อง จึงได้จัดงานทำบุญทำพิธีสู่ขวัญ เพื่อเป็นการต้อนรับขวัญให้ลูกสาว ต่อมาอีก7 วัน ลูกสาวก็ได้เจ็บป่วยและเสียชีวิตในที่สุด หลวงปู่เทศเทศรังสี ท่านได้เมตตาเล่าให้ลูกศิษย์ฟังว่า เบื้องล่างของแผ่นดินจังหวัดหนองคายเป็นเมืองบาดาล ภายใต้วัดหินหมากเป้งแห่งนี้ ลึกลงไปจะเป็นถ้ำที่พักของเหล่าพญานาค ซึ่งเป็นโพรงถ้ำขนาดใหญ่โตมหึมา เป็นโพรงถ้ำที่ทอดทะลุถึงวัดพระพุทธบาทดอนแก้ว ใกล้วัดหินหมากเป้ง อันเป็นรอยพระพุทธบาทองค์จริงอยู่ที่นั่น และโพรงถ้ำยังทอดทะลุไปโดยตลอดทั่วถึงกันทุกแห่งหนของอาณาบริเวณของเมืองพญานาค ในวันดีคืนดีโดยเฉพาะวันพระ เหล่าพญานาคที่คอยพิทักษ์รักษาวัดหินหมากเป้ง ก็จะพากันขึ้นมาเฝ้าฟังอรรถรสบทธรรมของหลวงปู่เทศเทศรังสี แถวแถวท่าน้ำบริเวณหินศักดิ์สิทธิ์3ก้อน ซึ่งหลวงปู่เทศเองก็ได้เทศนาโปรดพญานาคเหล่านั้น และท่านยังบอกเล่าว่าเคยลงไปพบพญานาคอยู่หลายครั้ง ที่วัดหินหมากเป้งแห่งนี้เคยมีบั้งไฟพญานาคปรากฏให้เห็นในวันออกพรรษา ซึ่งคนที่นี่เชื่อว่าเป็นดวงไฟที่พญานาคจุดขึ้นมา เพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดหินหมากเป้งแห่งนี้ หลังจากหลวงปู่เทศเทศรังสีละสังขาร ในวันประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่เทศเทศรังสี ได้บังเกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นโดยมีงูหลามขนาดใหญ่หลายตัวปรากฏกายให้ผู้มาร่วมงานได้พบเห็น บริเวณใกล้ๆกับลานที่ประกอบพิธี บรรดาผู้พบเห็นต่างโจทย์ขานกันไปต่างๆนานา ถึงงูลึกลับเหล่านั้นว่าเป็นตัวแทนของพญานาค ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาขึ้นมาร่วมประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่เทศ ภายหลังจากงานพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่เทศเสร็จสิ้น บรรดางูเหล่านั้นก็ไม่ปรากฏกายให้ผู้คนได้พบเห็นอีกเลย จากหนังสือประวัติของหลวงปู่เทศเทศรังสี